สวัสดี คนเกลียดผักทุกคนเลยนะคะ <laughs> วันนี้เรามาอยู่กันในหอคอยแห่งผัก อุ้ยมีคนไทย ไทย ต้องบอกทุกครั้งเวลามีคนไทย <laughs> เราอยู่หน้าเธอ มาเริ่มกันเลย ปะ หอคอยแห่งผัก ผักชิ้นแรก แครอท เราก็ชอบแครอทนะ แครอทเนี่ยมันก็แบบอร่อย มันก็ดูแบบน่ารักตะมุตะมิดีเหมือนกัน ว่าไป เอ้า ดูไม่ได้ด้วย เอ้า เอ้ย สีเขียว เดี๋ยวนะ นี่ไงแครอท ใช่แล้ว ใครชอบกินแครอทบ้าง สำหรับเราก็กินได้อยู่ไม่ได้เกลียดแครอทแต่อย่างใด ก็ไม่ได้เกลียดมากเท่าไหร่นะ อันนี้ทาง อุ้ย อ้าว ยากอีกละ มันมาอีกแล้ว หอคอยแห่งผัก การเล่นของเราจะจบสิ้นแค่นี้ไม่ได้ เดี๋ยวดิ คือบอกเลยทุกคนว่า ถ้าเกิดตรงนี้มันยากอะทุกคนก็ผ่านมาตรงนี้ได้ เพราะว่าเป็นการไต่เส้นทำให้ข้ามด่านมาได้อย่างรวดเร็วแทนไง เอ้ย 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 ทำไมอะ เอ้ย เอ้ย ผ่านได้แล้ว เฮ้ย ทำไมมันต้องมีหลายชั้นด้วยอะเราไม่ชอบนะเนี่ย เอ้า ทำไมเพื่อนเขาดูผ่านไปได้อย่างเร็ว ทำไมสายออบบี้อย่างเราไม่ผ่าน นี่ไง เฮ้ย ได้เหมือนกันแล้วเนี่ย อันนี้ผักอะไรอะทำไมมันไม่บอก อ๋อ มะเขือม่วงเหรอ มะเขือม่วง eggplant เราไม่เคยกินนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่ารสชาติเป็นไง ใครเคยกินก็บอกได้ว่ารสชาติมันยังไง ขมๆ เปรี้ยวๆ เค็มๆ หรืออะไรก็บอกมาได้ <laughs> โอ้ย โอเค ไป ผักต่อไป ผักชิ้นต่อไป เอ้ย อุ้ย มันเป็นใสๆด้วยอะ มันเดินได้อะเนี่ย โอ้โห อันนี้ผักอะไรก็ไม่บอกอีกละ อ๋อ cucumber แตงกวา รสชาติแตงกวามันก็ไม่ค่อยชอบเหมือนกันนะ กินได้แต่ไม่ค่อยชอบ เรียกงั้น อันนี้มองออกเลย มะเขือเทศ ใช่ มะเขือเทศ ชอบมากเลยทุกคน มะเขือเทศอะอร่อยนะ ใครไม่ชอบกินมะเขือก็ต้องขอบอกไว้ที่นี่ก่อนเลยว่า มันอร่อยมาก ใครไม่ได้กินก็พลาดของเด็ด อันนี้น่าจะเป็นเห็ดปะ เออ น่าจะเป็นเห็ด ดูจากรูปร่างรูปทรงแล้วมันน่าจะเป็นเห็ด เอ้ย เอ้ย มาแล้ว ทำไม เดี๋ยวเห็ดมีเส้นเลยแบบนี้ด้วยเหรอ ไม่มีดิ เออ เขาแค่ทำดาบมาให้เราเล่นเฉยๆ ที่มันเป็นสีของเห็ดใช่ปะ เป็นเห็ดหรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ย แต่มันก็น่าจะใช่นะ มีมัชรูม มัชรูม เฮ้ย ทุกคน เอ้ย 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 ยากอีกแล้ว เอ๊ะ เอ้า โกงไม่ได้ด้วยอ่ะ เอาผ่าน <laughs> ได้ยังไงกันครับเนี่ย เอ้า เอาล่วง เอามันล่วงอ่ะ เอาได้ยังไงกันครับเนี่ย เครียด <gasps> ตาย ตายแล้วเครียด เข้าใจไหมว่าคนมาเครียด เอ้ย แป๊บนึงนะ เดี๋ยวนะ ขออภัยในที่นี้ไว้ก่อนเลยว่า เราอาจจะเล่นไม่ค่อยเก่งนะ เอ้ย อื้อหือ ต้องเลือดลด ยังไงก็ตามมันก็ต้องเลือดลด เออ เลือดไม่ลดไม่ได้อีก ทำไงดีอะ เอาตาย ล่วง ฮ่า เมื่อกี้เราไปถึงไหนแล้วนะ เห็ดเหรอ เออ ก็อยากจะบอกไว้ในที่นี่ก่อนเลยว่า เห็ด ชอบกินเห็ด เราเป็นคนชอบกินเห็ด คือบอกเลยว่าเห็ดอะมันอร่อย เออ เห็ดก็อร่อย มันแล้วแต่สายพันธุ์ด้วยอะว่าเราชอบหรือไม่ชอบ ก็มันอยู่ที่สายพันธุ์ของเห็ดนะ เห็ดบางอันก็ไม่ชอบเลย ส่วนเห็ดบางชนิดก็ชอบชอบ จริงๆนะ เออ เป็นอย่างนั้นจริงๆ อันนี้มาลองโดดใหม่อีกรอบเผื่อจะรอด อ้าว ไม่น่ารอดแล้ว เออ เอาล่ะ สำหรับคลิปนี้ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับสายชอบกินผักทุกคนก็อย่าลืมกด subscribe คนไม่ชอบกินผักกดไลค์นะคะ โอเคไหม โอเค ปะ เจอกัน บ๊ายบาย